กอดคอพ่อพูดเสียงอ่อนหวานน่ารักน่ารักว่าอยากเจอคุณยายลูบหัวเจ้าตัวเล็กเบาๆทำไมโลกนี้ถึงมีเด็กดีขนาดนี้ด้วยนะวันนี้หยางเยเว่ไม่ยุ่งหยางจือนั่งอยู่บนโซฟาพูดตะกุกตะกักกระซิบเบาๆว่าพี่สาววันนี้พี่สาวไม่ได้มีสายตาเย็นชาของหยางเยเว่กวาดมองหยางจือหยางจือรีบปิดปากไอ้เจ๋อเป็นคนยุ่งมากนะถึงกับต้องไปกับสืออี้ที่ชนบทเพื่อไปเยี่ยมคุณยายหยางเยเว่คุณไม่ว่างจริงๆเหรอหยางเยเว่กระซิบว่าไม่ว่างกินข้าวกันก่อนกินข้าวเสร็จแล้วหยางเยเว่หยิบขวดนมสีชมพูขนาดเล็กห้อยไว้ที่คอของหลาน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 ส่ายหัวหลานหลานไม่ดื่มนมแม่แล้วเขาโตแล้วไม่ดื่มนมแม่แล้วหยางเยว่าลูบไล้ใบหน้าของลูกน้อยระหว่างทางดื่มซะลูกที่ดีที่พ่อของหนูชอบดื่มนมดวงตาสีดำสนิทโตๆคู่หนึ่งของลูกน้อยมองดูพ่อสองมือเล็กๆกำขวดนมแล้วดื่มสิบล้านคนแทบละลายกับความน่ารักของเจ้าตัวเล็กยังดูดขวดนมอยู่เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงได้หอมกลิ่นนมขนาดนี้สิบล้านคนที่มีกลิ่นนมหอมๆจูบแก้มเจ้าตัวเล็กเบาๆหลานหลานดื่มนมเยอะๆนะจะจะได้ตัวสูงๆหลานหลานดื่มนมอย่างขยันมากขึ้นถึงแม้ว่าจะเป็นของเล่นเด็กๆเขาไม่ดื่มตั้งแต่อายุสองขวบแล้วแต่พ่อดูเหมือนจะชอบนะคะเปิดประตูรถด้วยเงิน หนึ่งพัน ล้านมองดูผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจำนวนมากบนรถแล้วก็อึ้งไปครู่หนึ่งหยางเยเว่ใช้ไม่หมดหรอกค่ะคุณยายอยู่บ้านคนเดียวหยางเยเว่พูดเสียงเรียบๆว่าของในบ้านเยอะกินไม่หมดหนูหลานน้อยพยักหน้ารับกินไม่หมดหรอกค่ะคุณยายจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับสิบอันดับแรกของประเทศอุ้มหลานน้อยขึ้นสูงๆหลานรักเป็นเด็กดีจริงๆที่รักทำไมถึงน่ารักขนาดนี้หลานน้อยหัวเราะอย่างมีความสุขเข้ากันได้ดีกับคุณพ่อมากหยางจือแอบโผล่หน้าออกมาพี่สาวคนนั้นฉันไปด้วยได้ไหมคะหยางเยเว่จ้องเขาอย่างเย็นชาอย่ามาเลยอยู่บ้านเถอะค่ะรถเมอร์เซเดสเบนซ์ไมบัคสีดำแล่นออกจากคฤหาสน์ไปอย่างรวดเร็วหยางจือโมโหจนกระทืบเท้านับตั้งแต่มีหนุ่มน้อยหน้าตาดีคนนี้พี่สาวของเธอก็ไม่สนใจพี่สาวเขาแล้วเขาจะหนีออกจากบ้านหยางจือเห็นบนโต๊ะขนมปังอบแห้งที่ลันลันให้เขาก่อนหน้านี้สองวันน้ำตาซึมเขาหนีออกจากบ้านไปก็ไม่มีใครสนใจที่บริษัทเทียนรุ่ยเอนเตอร์เทนเมนต์จางเติงหยุดพิมพ์น้ำเสียงเบาๆทำนองเพลงเสร็จแล้วสักทีตอนนี้เหลือแค่ดนตรีประกอบและเสียงร้องโจคุณที่กำลังปรับเสียงอยู่ข้างๆถามว่าเนื้อเพลงนี้เป็นเนื้อเพลงที่ประทับใจที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมานี่มันเป็นผลงานของมือใหม่จริงๆเหรอพี่จางช่วยแนะนำมือใหม่คนนี้ให้ผมรู้จักหน่อยได้ไหมครับพี่จางผมกล้ารับประกันเลยว่าเพลงนี้ถ้าปล่อยออกไปรับรองว่าจะสร้างความประทับใจให้ทั่วทั้งโลกออนไลน์แล้วเนื้อเพลงตอนกลางคืนมันเผ็ดร้อนขนาดนั้นเลยเหรอสามารถขายอัลบั้มได้หลายแสนแผ่นมีความสามารถเหลือเกินไม่ใช่คนธรรมดาที่จะแต่งเนื้อเพลงแบบนี้ได้แน่ๆเพลงแรกก็เขียนได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้แล้วเก่งมากลูกน้องของจางเติงต่างก็ชื่นชมเนื้อเพลงอย่างมากจางเติงพยักหน้าแล้วกล่าวว่าเนื้อเพลงสุดประทับใจจริงๆเขาเป็นเพียงมือใหม่คนหนึ่งได้ยินว่าเพิ่งจบมหาวิทยาลัยเดือนมิถุนายนปีนี้อาจจะยังไม่มีบัญชีวีโบด้วยซ้ำบอกว่าเพลงนี้ถ้าอยู่ในมือเขาก็ถือว่าเป็นการเสียของโจคุณยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ถ้าเขาเป็นมือใหม่พี่จางผมมีไอเดียอยู่หนึ่งอย่างจางเผิงถามเสียงเบาว่าไอเดียอะไรลองพูดดูสิโจคุณพูดว่าถ้าเป็นมือใหม่แล้วก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่พี่จางคุณใช้เงินซื้อเนื้อเพลงของเขาก็ได้นะแล้วถือเป็นของคุณเองส่งออกไปเลยส่วนทำนองดนตรีหลังจากนั้นคุณเป็นคนทำทั้งหมดอยู่แล้วแค่เนื้อเพลงเท่านั้นเองก็แค่เด็กนักศึกษา นิดหน่อยก็จัดการได้แล้วสามหมื่นห้าหมื่นไม่ได้ผลก็ให้เขาไปเลยสักแสนแปดหมื่นถ้ายังไม่ได้ผลจริงๆสองแสนก็ได้คุณค่าของเพลงนี้มากกว่าสองแสนแน่นอนจางเทิงรู้สึกว่าสิ่งที่โจคุณพูดนั้นสำคัญเขาเป็นทีมงานเบื้องหลังที่รับผิดชอบด้านการประพันธ์ทำนองไม่มีเพลงฮิตติดหูจนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นนักดนตรีที่ไม่มีชื่อเสียงบัญชีโซเชียลมีเดียมีผู้ติดตามแค่เพียงไม่กี่แสนคนถ้าเพลงนี้ทำให้เขาโด่งดังขึ้นมาทันทีจางเทิงไม่กล้าคิดถึงเลยด้วยซ้ำเขาจะมีอนาคตที่สดใสขนาดไหนบริษัทที่ไกลเกินเอื้อมแม้แต่ยอดฝีมือในวงการกลางคืนก็จะถูกเขาเหยียบย่ำโจคุณยังคงพยายามห้ามปรามต่อไปว่าพี่จางลองไปถามเขาดูไหมครับถามก็ไม่เสียหายอะไรนี่ครับแค่เด็กนักศึกษาคนหนึ่งนิดหน่อยก็จัดการได้แล้วจางเติงลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าได้ครับผมว่างเดี๋ยวจะไปถามพี่สื่อสื่องั้นพวกเรารอฟังข่าวดีจากคุณอยู่ละหลังจากเครื่องขึ้นแล้วอย่าลืมเพื่อนพ้องนะสบายใจได้เลยสองชั่วโมงต่อมารถก็ออกจากใจกลางเมืองหลวงได้ในที่สุดและมาถึงถนนในชนบทหลานหลานเห็นทุ่งนาเขียวขจีเป็นครั้งแรกตะลึงจนต้องเอาหน้าแปะอยู่ที่หน้าต่างชี้ไปที่ทุ่งนาด้วยนิ้วชี้เล็กๆพ่ออธิบายอย่างใจเย็นว่าใช่แล้ว เป็นข้าวสาลีอีกไม่กี่เดือนก็จะเก็บเกี่ยวได้แล้วลันลันยังไม่เคยเห็นใช่ไหมลันลันพยักหน้าเหมือนลูกไก่จิกข้าวดวงตาสีดำสนิทคู่นั้นมองไปมาทุกอย่างเต็มไปด้วยความแปลกใหม่พ่อรถใหญ่รถเล็กลันลันชี้ไปที่รถจักรยานยนต์อีกคันตื่นเต้นจนร้องไห้โฮสิบอี้ช่วยลันลันมาตลอดทางในที่สุดก็มาถึงหมู่บ้านซัวซินแล้วทางเล็กและราบเรียบใช้เวลาทั้งหมดสามชั่วโมงลันลันเรามาถึงแล้วนะสิบอี้ลงลันลันจากรถมองไปที่บ้านเล็กๆที่คุ้นเคยตรงหน้าลันลันคลานลงจากอกพ่อใช้มือเล็กๆสองข้างตบประตูแรงๆเสียงหวานๆของเด็กทารกดังขึ้นย่าลันลันดูยายไม่นานนักหญิงชราอายุ หกเจ็ดสิบ ปีเปิดประตูผมหงอกใบหน้าใจดีและอ่อนโยนเอวโค้งเล็กน้อยแต่ท่าทางสง่างามมากหลานน้อยวิ่งเข้าหาคุณยายเรียกคุณทวดเสียงหวานน่ารัก โอ เอช คุณยายเมก้ามองเด็กน้อยน่ารักชั่วขณะหนึ่งยังไม่ทันได้ตั้งตัวเมื่อไหร่กันที่ฉันได้เป็นคุณทวดเนี่ยที่รักหลานเรียกคุณทวดผิดคนหรือเปล่าจ๊ะหลานหลานส่ายหัวคือคุณย่าชีชีพูดว่าคุณย่าคือหนูเองหนูกลับมาแล้วคนชราเงยหน้าขึ้นมองฉีฉีอย่างชัดเจนแล้วก็มองไปที่เด็กเล็กบนพื้นเหมือนกับเข้าใจอะไรบางอย่างเฉินเฉินนี่เจ้ามีลูกสาวแล้วเหรอคุณย่าหยางเยเวพูดด้วยความสุภาพคุณนายผู้เฒ่าพิจารณาหยางเยเว่อย่างละเอียดหน้าตาดีรูปร่างก็ดีแต่งตัวก็ดีเขาพยักหน้าซ้ำๆดีจริงๆเชิญเฉินลูกชายเขาออกไปข้างนอกแล้วมีเมียแล้วด้วยเหรอเนี่ยก่อนหน้านี้เวลาคุยกับผู้หญิงคนอื่นเขาก็แดงหน้าไปหมดทำให้เขาเป็นห่วงมากเลยถ้าต่อไปไม่มีภรรยาจะทำยังไงใครจะไปรู้ว่าพาคนนี้กลับมาหลานสะใภ้ที่สวยขนาดนี้มาให้ออกไปข้างนอกแล้วคุณเป็นแฟนของเฉินเฉินใช่ไหมคะมีลูกสาวกันแล้วด้วยเมื่อไหร่จะไปจดทะเบียนและจัดงานแต่งงานกันคะซื้อซื่อเกือบสำลักน้ำลายตัวเองเหลือบมองหยางเยเว่ด้วยความรู้สึกผิดดูเหมือนว่าหยางเยเว่จะไม่โกรธเขาโล่งใจย่าครับคุณเข้าใจผิดแล้วพวกเราไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบนั้นคุณย่าพูดพร้อมรอยยิ้มเฉินเฉิน ย่ารู้ว่าหลานเขินอายถึงแม้จะมีลูกสาวแล้วก็ไม่ควรทำผิดต่อเขารีบจัดการเรื่องแต่งงานซะถ้าไม่ไหวก็จัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสที่บ้านย่าก็ได้คุณยายทอมไม่ใช่จริงๆหลานหลานไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของฉันดูสิว่าเราสองคนหน้าตาเหมือนกันไหมคุณยายหลานหลานโกรธคุณยายหลานหลานเป็นคนคลอดหลานหลานเองคุณยายเยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเหมือนกันมากเลยจมูกกับตาเหมือนแกะออกมาจากแบบเดียวกันเลยเหมือนกันแปะหลานชายคนโตของฉันกลับมาแล้วกับลูกสะใภ้ที่สวยงามและลูกสาวที่น่ารักขนาดนี้ด้วยคุณยายเย่อุ้มเด็กน้อยที่อยู่บนพื้นขึ้นมาปลอบโยนเด็กน้อยเบาๆคุณทวดจะเอาของอร่อยๆให้หลานทานนะจ๊ะนี่ไม่ใช่ว่าเป็นโรคข้ออักเสบจากโรคไขข้ออักเสบเดินก็เจ็บใช่ไหมอุ้มหลานแล้วยังเดินเร็วปานสายฟ้าฟาดได้อีกนี่มันยังไงกันหันไปมองหยางเยเว่อธิบายอย่างลำบากใจว่าคุณยายเข้าใจผิดไปฉันจะอธิบายให้เขาฟังเองอย่าห่วงเลยหยางเยเว่กับอี้พูดว่าไม่เป็นไรที่นี่ค่อนข้างจะนะครับคุณหยางอย่าถือสาเลยนะครับไม่ถือสาหยางเยเว่กับอี้ถือของเข้าไปในห้องบ้านอาจจะเล็กแต่ก็สะอาดเรียบร้อยดีของวางเรียบร้อยดีคุณยายเย่ทักทายคุณหยางเยเว่ด้วยความอบอุ่นนำของกินที่เก็บรักษาไว้นานมาวางไว้บนโต๊ะหมดเลยรีบๆมากินที่นี่กับคุณยายเหมือนกลับบ้านเลยไม่ต้องเกรงใจอ๋อเฉินเฉินแฟนสาวของเธอชื่ออะไรจริงๆแล้วฉันจนใจมากยายหล่อนชื่อหยางเยเว่จริงๆแล้วไม่ใช่แฟนฉันหรอกอย่าเข้าใจผิดเลยหล่อนแค่มาส่งฉันกลับบ้านเท่านั้นคุณยายเฉินเฉินรู้ว่าหลานเขินนะแต่มีลูกสาวแล้วนี่นาอย่าทำตัวเป็นผู้ชายเจ้าชู้เลยนะไม่งั้นยายจะไม่ให้กลับบ้านอธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจยิ่งแก้ตัวยิ่งผิดมองไปทางหยางเยเว่ขอความช่วยเหลือสีหน้าของหยางเยเว่เรียบเฉยเห็นได้ชัดว่าไม่คิดจะอธิบายอะไรเพิ่มเติมพ่อเก่งมากเลยเท่ากับเท่ากับลันลันกินขนมถั่วเขียวคำหนึ่งอาจจะอร่อยมากรีบเอาไปให้พ่อเลยขอบคุณที่รักลีลีส่งให้หยางเยเว่ชิมหนึ่งคำลองดูสิเป็นยังไงบ้างหยางเยเว่รับมาแล้วลองชิมดูอ่อนๆดีนะเธอชอบไหมหยางเยเว่อืมลีลีก็จดจำเอาไว้เงียบๆหยางเยเว่ชอบกินขนมถั่วเขียวคุณยายเย่อุ้มหลานหลานออกไปอวดพี่สาวๆของเขาพอเวลากลับมาก็เที่ยงแล้วชี้อยู่ที่ครัวกำลังเตรียมทำอาหารเฉินเฉินไปช่วยคุณยายลี่ทำกับข้าวด้วยเธอไม่รู้หรอกนะคุณยายยายของเธอพูดกันว่าหลานหลานหน้าตาเหมือนเธอมากเหมือนกับคุณตอนเด็กๆเลยเหมือนแกะออกมาจากพิมพ์เดียวกันน่ารักและสวยทุกคนพูดว่าคุณมีลูกสาวที่น่ารักและเรียบร้อยขนาดนี้ได้ยังไงไม่เหมือนกับแฟนสาวรุ่นเดียวกับคุณคนอื่นๆเลยคุณพาลูกสาวกลับบ้านแล้วคุณยายเย่ก็เลยได้มีหน้ามีตาในหมู่บ้านหลานชายคนโตของท่านอุ้มลูกสาวกลับมาและยังมีลูกสะใภ้ที่สวยงามอีกคนหนึ่งด้วยหลานสาวถามคุณยายอีกครั้งว่าหลานสาวกับฉันคล้ายกันไหมคะคุณยายเย่พยักหน้าอย่างรัวๆคล้ายค่ะรูปตอนเด็กๆของคุณยายยังเก็บไว้เลยนะคะเดี๋ยวลองไปดูดวงตาของหลานสาวสิคะจมูกเหมือนกันแปะเลยค่ะแขนเล็กๆของลันลันสองข้างกอดขาพ่อด้วยความสุขโอ้ลันลันเหมือนพ่อจังอยากจะอุ้มเจ้าตัวเล็กนี้สักล้านล้านคนมองดูอย่างละเอียดแก้มนุ่มๆสีชมพูของเจ้าตัวเล็กแม่ทั้งสองคนจ้องตากันตาโตลันลันขมวดคิ้วเหมือนเธอกับแม่มากจริงๆเพราะฉะนั้นหยางเยเว่จึงเก็บเขากลับบ้านมาเป็นพ่อเลี้ยงของหลานหลานหยางเยเว่ยืนอยู่ที่ประตู การแต่งกายและท่าทางไม่เข้ากับห้องครัวเล็กๆนี้เลยน้ำเสียงอ่อนลงเล็กน้อยฉันช่วยอะไรได้บ้างไหมคุณยายเย่โบกมือปฏิเสธอย่างรวดเร็วไม่ต้องแล้วหลีหลีรีบเข้าไปนั่งในห้องดีๆนะจ๊ะเดี๋ยวคุณยายก็ทำให้ทานแล้วนะคุณยายจะผัดพริกกับหมูให้ทานหมูที่เฉินเฉินซื้อให้ยังทานไม่หมดเลยคุณยายอุ้มหลานสาวและอาหารแล้วก็พาเสี่ยวหลานหลานออกจากครัวไปด้วยกันรีบเข้าไปนั่งในห้องเถอะคุณยายกำลังทำกับข้าวอยู่อุ้มเสี่ยวหลานหลานแล้วถามว่าหลานสาวเป็นอย่างไรคุณยายพาหนูไปเจอใครมาคะตาโตเหมือนลูกองุ่นเลยกระพริบกระพริบยื่นมือเล็กๆทั้งสองข้างออกมาแล้วก็ยื่นเท้าออกมาด้วยคุณยายแยะเลยแล้วก็เริ่มนับด้วยนิ้วเล็กๆรู้แล้วค่ะหนูยังเล็กจะไม่ได้หรอกลันลันอย่านับเลยค่ะลันลันพูดเสียงอ่อนๆคุณยายทั้งสิบสองท่านประหลาดใจอย่างแท้จริงหลานหลานนับเลขได้มากขนาดนี้แล้วคุณยายหยางพยักหน้าหลานรู้จักตัวอักษรด้วยพวกเขาคิดว่าหลานหลานแค่จะวาดรูปได้อย่างเดียวไม่นึกเลยว่าเด็กน้อยจะมี ไอ คิว สูงขนาดนี้ยีนแบบไหนกันนะถึงจะได้เด็กน้อยที่เก่งกาจขนาดนี้แล้วพ่อของเขาเป็นใครลีอี้เริ่มอิจฉาแล้วลันลันกอดคอพ่อเสียงหวานหวานนุ่มๆเอาหน้าแนบกับพ่อลันลันฉลาดจังเลยพ่อรู้ว่าลันลันฉลาดลันลันเป็นลูกที่ฉลาดที่สุดหนึ่งพันล้านหนูน้อยน่ารักน่ารักทั้งสองคนยังคงกอดกันแน่นชีวิตของเยี่ยนเยี่ยนนั้นแสนเย็นชาเธอช่างรักหลานหลานจริงๆหลานหลานเป็นที่รักของฉันฉันรักหลานหลานมากอากาศรอบๆเย็นลงเล็กน้อยหลังจากนั้นก็รู้สึกหนาวขึ้นมาทำไมอากาศถึงเย็นลงอย่างกระทันหันล่ะหลานหลานรักพ่อหนูน้อยตัวอุ่นๆกอดคุณพ่อแล้วกัดไปหนึ่งคำแล้วก็เลอะน้ำลายคุณพ่อเต็มหน้าหยางเยเว่บีบหูเล็กๆของหลาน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 ต่อไปห้ามจุบหน้าคุณพ่ออีกนะเป็นน้ำลายของหลานหลานเองหลานหลานยิ้มแล้วพูดว่าไม่เป็นไรค่ะพ่อไม่รังเกียจหลานหลานหรอกหยางเยเว่กอดหลานหลานไว้ในอ้อมแขนรอยยิ้มบนใบหน้าของหลานหลานก็หายไปทันทีผลักคุณแม่เบาๆดุๆหน่อยให้คุณพ่อห้ามไว้อย่าดื้อนะลูกคุณพ่ออุ้มลูกทั้งวันเหนื่อยมากนะหยางเยเว่เอาลูกน้อยไปวางบนโซฟาไม่นานนักลันลันก็ปีนขึ้นไปหาคุณพ่ออีกแล้วนอนบนหลังคุณพ่อคุณพ่ออุ้มหน่อยคุณพ่ออุ้มหน่อยพ่ออุ้มหนูแอลแล่นไปมาในบ้านหนูแอลนอนคว่ำบนบ่าพ่ออย่างมีความสุขแลบลิ้นแกล้งแม่คุณยายทำกับข้าวหกอย่างให้เจ้าตัวเล็กอย่างหยางหยูตุ๋นไก่แก่พริกผัดเนื้อเนื้อวัวผัดมะเขือเทศผัดไข่แม้จะเป็นกับข้าวธรรมดาธรรมดากลิ่นหอมมากผิดปกติหนูแอลชี้ไปที่ไข่บนโต๊ะคุณพ่อเลี้ยงลูกเก่งจังคุณพ่อเอาเป็ดน้อยสีเหลืองมาให้ลูกน้อยหนูแอลอ้าปากค้างคุณพ่อป้อนอะไรก็กินหมดไม่เลือกกินเลยสักนิดเลี้ยงง่ายจริงๆลันลันเก่งจังลันลันกินเยอะๆนะตัวขาวอ้วนท้วนสมบูรณ์คุณยายเย่อไม่หุบเลยมองลันลันอยู่ลันลันกินอย่างมีความสุขเจ้าตัวเล็กอ้วนๆก็กินอย่างขยันมากขึ้นทานข้าวเสร็จแล้วหยางเยเว่ใช้โทรศัพท์ตอบข้อความรู้ว่าเขาทำงานยุ่งก็แวะมาหาเขาที่นี่ด้วยไม่ใช่ขมาเป็นเพื่อนกับหลานหรอกเฉินเฉินคุณยายเอาภาพถ่ายเก่าๆของหลานมาให้ดูหลานกับลันลันเหมือนกันราวกับแกะคุณยายเย่หยิบรูปถ่ายเมื่อชั่วโมงก่อนออกมาตอนอายุ สามสี่ ขวบถือของเล่นอยู่หน้าดำคล้ำยิ้มแบบโง่ๆซืออี้รับรูปมาไม่อยากให้หยางเยเว่เห็นเขาเป็นแบบนี้โง่มากหยางเยเว่รับรูปมาหนึ่งใบถามอย่างตั้งใจนี่รูปเธอเหรอใช่ฉันเองสมัยเด็กๆฉันวิ่งเล่นข้างนอกทุกวันเลยค่อนข้างมืดแล้วสิบเอ็ดก็รีบซ่อนรูปตัวเองไว้ด้านหลังลูบหูด้วยท่าทางเขินๆหยางเยเว่อย่าดูเลยโง่จังตัวเองยังรู้สึกโง่เลยหยางเยเว่จับข้อมือของสิบเอ็ดนิ้วมือเย็นๆสัมผัสกับมือของสิบเอ็ดเสียงที่อ่อนโยนดังขึ้นข้างหู สิบเอ็ด ฉันว่ามันน่ารักดีนะร่างกายของเขาแข็งทื่ออยู่กับที่ปล่อยให้หยางเยเว่แย่งรูปไปอี้ฉีบีปากเล็กน้อยก้มหน้ามองปลายเท้าหยางเยเว่กำลังปลอบโยนเขาอยู่หรือเปล่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่หลานหลานเข้ามาใกล้แม่แล้วกอดรูปพ่อดูไปดูมาพ่อหล่อจังฉันขำจนอยากร้องไห้เลยในสายตาของลันลันพ่อคงเป็นคนหล่อที่สุดละมั้งช่วยไม่ได้จริงๆลูกสาวก็ชอบแบบนี้แหละลันลันดีใจกระโดดเล่นไปมาใต้ชายคาบ้านแป๊บเดียวก็ไปดูกระต่ายในกรงแล้วก็ไปดูไก่ที่กำลังไข่ที่นี่เป็นที่ที่หนูเล็กไม่เคยเห็นมาก่อนเต็มไปด้วยสิ่งแปลกใหม่ทุกหนทุกแห่งนิ้วชี้ไปที่กระต่ายกระต่ายพ่อกระต่ายอืมลันลันชอบกระต่ายไหมหัวเล็กๆของลันลันพยักหน้าเหมือนลูกไก่จิกข้าวหูของกระต่ายใหญ่นะอืมลันลันฉลาดจังหูของกระต่ายใหญ่มากตอนนี้ไก่ตัวหนึ่งเข้ามาใกล้ลัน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 ตกใจร้องลั่นแล้วปีนขึ้นไปอยู่ในอ้อมแขนพ่อกลัวเหรอลันลันไม่ต้องกลัวนั่นมันไก่แก่ตัวหนึ่งมันออกไข่ให้ลันลันกินได้นะอีเออพาลันลันไปเล่นในสวนลันลันใช้แครอทเล็กๆป้อนกระต่ายปากกระต่ายขยับไปมากินอย่างอร็ดอร่อยลันลันดีใจมากเลยมือเล็กๆลูบหัวกระต่ายกระต่ายนิ่งๆเป็นลันลันกับพ่อที่ให้อาหารกระต่ายกันทั้งบ่ายเกือบจะทำให้กระต่ายอิ่มจนตายแล้วเย็นแล้วหลี่และหยางเยเว่เตรียมตัวจะไปฝนตกหนักลงมาอย่างเงียบๆหลี่ยืนอยู่หน้าประตูยกมือขึ้นรับหยดฝนหยางเยเว่ฝนตกแล้วคุณยายเย่ไหว้วานเฉินเฉินคืนนี้ไม่ต้องกลับไปหรอกพรุ่งนี้ค่อยไปก็ได้ฝนตกหนักขนาดนี้ทางก็ไม่ปลอดภัยอี้มองไปที่หยางเยเว่คืนนี้จะพักอยู่ที่นี่ไหมคะหยางเยเว่พยักหน้าอืมพักอยู่ที่นี่คืนนี้ทางไม่ปลอดภัยสิบเอ็ดมุมปากยกขึ้นเล็กน้อยดีค่ะงั้นก็ขออยู่ต่ออีกหนึ่งคืนนะคะคุณยายเย่จัดห้องข้างๆให้พร้อมรอยยิ้มพูดว่าเฉินเฉินหลานกับลูกและลี่ลี่นอนห้องเดียวกันนะคะเตียงใหญ่มากนอนได้สามคนสบายๆสิบเอ็ดงงอีกแล้วถามยายว่าแล้วห้องอีกสองห้องของยายล่ะคะห้องนั้นมันสกปรกเกินไปพวกหลานนอนห้องนี้ดีกว่านี่ค่ะยายปูที่นอนให้พวกหลานเรียบร้อยแล้วคืนนี้พักผ่อนให้เต็มที่นะคะยายไปก่อนนะก่อนออกไปยายลูบหัวหลานคนที่สิบเอ็ดเบาๆแล้วมองเขาด้วยสายตาเป็นห่วงเขาสงสัยเล็กน้อยว่าคุณยายตั้งใจซื้ออีกระตุกมุมปากมองไปที่ยางเยว่ายางเยว่าพูดว่าคุณอย่าห่วงเลยฉันจะไม่นอนเตียงเดียวกับคุณหรอกคุณกับหลานหลานนอนบนเตียงฉันนอนพื้นก็ได้ซื้ออีหยิบผ้าห่มผืนหนึ่งบนเตียงลงมายางเยว่าจับแขนเขาไว้สีหน้าจริงจังอากาศหนาวนอนพื้นง่ายต่อการเป็นหวัดนอนด้วยกันบนเตียงเดียวหลานชายไม่ขัดขืนหนูหลานกอดขาพ่อด้วยเสียงที่อ่อนหวานพูดว่าพ่อนอนหลับนะเพื่อให้หยางเยเว่สบายใจหลานชายจึงตั้งใจแบ่งเตียงเป็นสองส่วนหยางเยเว่กับหนูหลานนอนครึ่งเตียงใหญ่ส่วนเขานอนครึ่งเตียงเล็กด้านนอกไปหยิบชุดนอนที่ยังไม่เคยใส่มาจากตู้หน่อยสิใช้ไปก่อนก็ได้นะชุดนอนตัวนี้ยังไม่เคยใส่เป็นชุดใหม่หยางเยเว่รับชุดนอนมาแล้วถอดเสื้อโค้ทสีดำออกข้างในเป็นเดรสสั้นทรงเข้ารูปโอบอุ้มรูปร่างที่งดงามของเธอเรียวขาเรียวยาวสวมถุงน่องสีดำลำคอรู้สึกตึงขึ้นทันทีจึงรีบเบี่ยงสายตาไปอุ้มเด็กน้อยที่กำลังนั่งอยู่บนพื้นและขยี้ตาขึ้นมาพี่หยางอวีฉันจะพาลู่ลู่ไปข้างนอกก่อนนะเปลี่ยนชุดนอนเสร็จแล้วเรียกฉันด้วยนะซื้ออีออกจากห้องไปแล้วพิงกำแพงหยางอวีทำไมพอเห็นหยางอวีแล้วฉันถึงใจเต้นแรงอย่างนี้ล่ะนี่มันยุคไหนแล้วเนี่ยยังจะไม่มีความเอาไหนอีกเหรอนี่มันกี่ร้อยปีแล้วที่ไม่ได้เจอผู้หญิงเนี่ยนอนหลับกันเถอะลูกลันลันนอนพิงไหล่พ่อแล้วก็ง่วงนอนนอนหลับกันเถอะโอเคจ้าลูกแม่เปลี่ยนชุดนอนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็นอนกันแล้วนะจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะเสียงเย็นๆเฉียบขาดของหยางเยเว่ดังขึ้นเชิญเข้ามาค่ะเข้ามาในห้องหยางเยเว่เปลี่ยนเป็นชุดนอนสีดำหลวมๆนั่งอยู่บนเตียงอย่างสบายๆผมยาวที่ดัดลอนเล็กน้อยตกอยู่ตรงหน้าอกกลับมีเสน่ห์เย้ายวนใจอย่างบอกไม่ถูกลูกกระเดือกของสืออี้กลืนน้ำลายลงคอเบาๆขึ้นเตียงสืออี้วางหลานหลานลงบนเตียงถอดแจ็คเก็ตตัวเล็กๆของลันลันออกแล้วเอาไปซ่อนไว้ในผ้าห่มของหยางเยเว่จากนั้นก็เอาชุดนอนไปห้องน้ำเองเปลี่ยนเสร็จแล้วจึงออกมานึกถึงว่าเดี๋ยวต้องไปนอนกับหยางเยเว่ด้วยกันใจจะเต้นออกมาจากอกแล้วซืออีลูบหน้าอกตัวเองเบาๆอย่าเต้นสิไม่เอาไหนเลยเข้าห้องไปนอนอยู่ข้างเตียงครึ่งตัวอยู่ข้างนอกห่างจากหยางเยเว่แค่ช่วงแขนครึ่งเดียวได้กลิ่นอย่างชัดเจนกลิ่นหอมอ่อนๆที่แผ่ออกมาจากตัวเขาแล้วหันไปมองแอบมองผิวขาวซีดใบหน้ารูปไข่สมบูรณ์แบบดวงตาและใบหน้าที่งดงามคมชัดหางตาเงยขึ้นเล็กน้อยสวยมากคนที่สวยขนาดนี้นอนอยู่ข้างๆเขามุมปากของหนุ่มน้อยเผลอยิ้มออกมาเบาๆลันลันกลิ้งไปกลิ้งมาไปอยู่ข้างๆพอเท่ากับเท่ากับได้พ่ออุ้มหนุ่มน้อยอุ้มเจ้าตัวเล็กที่นุ่มนิ่มลูบหลังเบาๆพ่ออุ้มลันลันดีๆนอนเร็วๆนะลันลันหลับตาลงในอ้อมแขนของพ่อเสี่ยวอี้หลับตาลงเช่นกันไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่หยางเยเว่ลุกขึ้นนั่งวางลันลันที่อยู่ในอ้อมแขนของเสี่ยวอี้ลงข้างๆอย่างเงียบๆแล้วนอนลงข้างๆเสี่ยวอี้รู้สึกถึงสัมผัสที่อ่อนนุ่มบนมือของเสี่ยวอี้แล้วก็เริ่มฝันอีกครั้งลันลันวัยห้าขวบกลัวไก่แก่ซืออีลืมตาขึ้นข้างๆมีแต่ลันลันตัวน้อยที่หลับสนิทปากเล็กๆบุยๆไม่รู้ว่าฝันเห็นอะไรปากขยับไปมาเหมือนกำลังกินอะไรอยู่เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเปิดประตูห้องยางเยว่ากับคุณยายเย่กำลังนั่งคุยกันอยู่คุณว่าตอนเด็กๆเฉินเฉินโง่หรือเปล่าแอบหนีไปโดยไม่บอกกล่าวยางเยว่าหมัวถามยายด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่าอีอีคือใครยายเย่อธิบายว่าก็เป็นเพื่อนที่เล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆกับเฉินเฉินไงครอบครัวของเขาและครอบครัวเราทำธุรกิจด้วยกันจนร่ำรวยตอนนี้ไปอยู่ที่ใจกลางเมืองหลวงกันหมดแล้วตอนนั้นเฉินเฉินตัวเล็กๆเล่นกับเขาแต่ฉันไม่ได้เจอน้องคนนั้นมาสองปีแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนเด็กๆเฉินเฉินชอบเขามากเลยวิ่งตามเขาไปทุกวันพวกเขายังเคยสัญญากันด้วยหยางเย่เบิกตาขึ้นอย่างเย็นชาสัญญาอะไรกันคุณยายเย่โบกมือนั่นเป็นแค่คำสัญญาปากเปล่าไม่นับนะอี้หนูอธิบายกับคุณยายว่าเรื่องพวกนั้นเป็นเรื่องของนานมาแล้วปัจจุบันแฟนของไปเสี่ยวเสี่ยวไม่ใช่ฉันแล้วคุณยายเย่พูดกับเฉินเฉินด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าฉันว่าลีลีดีกว่าไอ้ไอ้เยอะเลยต่อไปนี้จงรักษาลีลีให้ดีอย่าทำให้เขาผิดหวังนะคนอื่นเขาก็ให้หลานสาวคุณแล้วนะสะอึกเลยเลยได้แต่พยักหน้ารับไปก่อนยังไงตอนนี้จะอธิบายยังไงคุณย่าก็คงไม่ฟังหรอกเสียงหวานๆของคุณพ่อดังขึ้นรีบกลับห้องไปเลยลูกน้อยก็ลุกขึ้นมาแล้วผมยุ่งเหยิงไปหมดลูกตาที่งัวเงียพ่อโอ้ไมกอดอุ้มเจ้าตัวเล็กเข้ามากอดจุบแก้มนุ่มนิ่มของลัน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 ตื่นแล้วมาให้พ่อดูหน่อยสิลันลันกอดพ่ออย่างมีความสุขเอาหน้าที่นุ่มนิ่มมาแนบกับหน้าพ่อพ่อของหนูใส่เสื้อผ้าและรองเท้าให้ลูกน้อยแล้วอุ้มลูกออกมาใช้หวีหวีผมให้ลันลันสอดนิ้วเข้าไป ก็ถักเปียเล็กๆให้ลันลันสองข้างเสร็จแล้วน่ารักจังเลยย่าเยเว่สงสัยคุณทำได้ยังไงคะเกาจมูกอย่างเขินๆกระซิบว่าตอนว่างๆก็ดูคลิปสอนทำมาค่ะเคยคิดว่าถ้ามีลูกสาวจะได้มัดผมให้ลูกไม่คิดว่าจะได้ทำจริงๆถึงแม้ว่าหยางเยเว่จะเป็นแม่มาสามปีแล้วแต่ก็ไม่รู้จักมัดผมให้ลูกแม้แต่แต่งตัวให้ลูกก็ยังไม่เป็นแต่ก่อนเป็นคนใช้ที่ทำทั้งหมดเลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับหลานๆไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่แล้วแอลก็ไม่งอแงติดแม่คนนี้ด้วยพ่อเก่งที่สุดหนูน้อยบอปากจุ๊บแก้มพ่อในใจของหนูพ่อคือที่สุดพ่อทำอะไรก็ได้หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จแล้วสิบเอ็ดกับเยี่ยวยั่วก็จะออกไปจากบ้านแล้วเยี่ยวยั่วอยากเอาของกินในบ้านไปให้พวกเขาทั้งหมดเลยท้ายรถเต็มแล้วค่ะคุณยายไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้หรอกค่ะที่บ้านมีทุกอย่างแล้วค่ะเอาไว้กินเองเถอะค่ะหลานหลานโกรธเล็กน้อยคุณยายลูบหัวหลานหลานเบาๆคุณยายให้หลานหลานกินหลานหลานกินข้าวเยอะๆนะโตไวๆนะจ๊ะเดี๋ยวมาหาคุณยายใหม่นะหัวของหนูหลานพยักเหมือนลูกเจี๊ยบจิกข้าวก้าวขาเล็กๆสองข้างวิ่งไปที่กรงแล้วโบกมือให้กระต่ายน้อย bye bye กระต่ายหนูหลานไปแล้วหนูหลานไปลาไก่แก่แต่หนูหลานกลัวไก่แก่เลยอยู่ห่างๆโบกมือเล็กๆแล้วรีบวิ่งไปหาพ่อกลัวแม่ไก่จะมาทำร้ายเขาแล้วไล่คนออกจากบ้านคุณยายเย่รู้สึกเสียดายที่จะไม่ให้เฉินเฉินอยู่ต่ออีกสักวันเหรอช่วงนี้ยายยุ่งหน่อยเดี๋ยวเราค่อยมาหาคุณยายใหม่นะคุณยายดูแลสุขภาพด้วยนะคะไม่ต้องห่วงหรอกฉันแข็งแรงดีอยู่ฉันยังต้องดูหลานสาวเติบโตอีกหนุ่มสิบเอ็ดล้านออกจากบ้านแล้วก็เขินอายอีกแล้วชาวบ้านมากมายมารุมอยู่หน้าบ้านเขาหนุ่มสิบเอ็ดล้านประสบความสำเร็จแล้วเด็กน้อยผิวคล้ำสมัยก่อนโตมาหล่อขนาดนี้เชียวยังพาแฟนสาวสวยขนาดนี้กลับบ้านมาอีกนั่นลูกสาวของสิบเอ็ดหรือเปล่าหน้าตาเหมือนกันจริงๆฉันนี่ไม่มีแฟนสาวเลยเธอนี่มีลูกสาวแล้วด้วยนี่คือเสียงของหนึ่งในเพื่อนเล่นหลังจากนั้นสิบเอ็ดชั่วโมงหลิวเป็นผู้หญิงของซือรูเหรอสวยกว่าดาราที่ฉันดูทางทีวีอีกอิจฉาตาร้อนเผาเลยเห็นซือรูที่พวกเขาเคยรังแกอยู่ดีๆก็มีความสุขขนาดนี้มันเจ็บปวดกว่าฆ่าพวกเขายังไงอย่างนั้นซื้อชื้อจับมือหยางเยเว่ขึ้นรถอย่างเขินอายหยางเยเว่พวกนี้เป็นเพื่อนสมัยก่อนของฉันคุณรออยู่ในรถก่อนเถอะซื้อชื้อลงจากรถและทักทายพวกเขาซื้อชื้อลูกสาวของคุณโตขนาดนี้แล้วเหรอคุณเก่งจริงๆคุณไปหาภรรยาที่สวยขนาดนี้ได้ยังไงคุณก็หาให้ฉันสักคนสิหลิวหูจับมือชืออี้ไว้แน่นไม่ยอมปล่อยแม่ของหูซือพยักหน้าอย่างรัวๆชืออี้ดูเธอนะไม่มีความสามารถแล้วก็หาให้หูซือของพวกเราสักคนสิเขาก็เป็นเพื่อนเล่นสมัยเด็กของเธอไม่ใช่เหรอจริงด้วยแล้วก็ยังมีเทียนตั้นอีกเธอก้าวหน้าถึงขั้นนี้แล้วอย่าลืมพวกเขานะตอนที่ยังเด็กๆก็เคยเล่นกับเธอด้วยนะแล้วก็ถูกคนกลุ่มหนึ่งล้อมไว้ทุกคนต่างก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเขายังจำตอนเด็กๆได้พวกหาว่าเขาอ่อนแอเลยร่วมมือกับและพวกผลักเขาลงไปในบ่อโคลนแล้วกดเขาไว้ไม่ให้ขึ้นมาถ้าคุณยายไม่มาทันเขาอาจจะขาดอากาศหายใจตายไปแล้วที่นี่ไม่ใช่สำนักงานจัดหาคู่ฉันไม่มีหน้าที่ต้องช่วยพวกคุณหาภรรยาฉันไม่มีหน้าที่ต้องช่วยพวกคุณหาภรรยาเดี๋ยวนี้คุณประสบความสำเร็จแล้วนี่เลยไม่อยากสนใจพวกเราญาติที่ยากจนใช่ไหมเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ยังไม่ช่วยใช่สำหรับคุณมันง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือเลยใช่ไหมได้ยินว่ามหาวิทยาลัยที่คุณเรียนเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดช่วยแนะนำเพื่อนๆของคุณให้กับเทียนตั้นหน่อยสิลูกชายฉันเกิดมาพร้อมกับเงิน หนึ่งพัน ล้านแน่ใจนะว่าจะนอนอย่างเดียวลูกชายที่กินข้าวได้ขนาดนี้สมกับเขาไหมล่ะแน่นอนว่าสมลูกชายฉันเก่งที่สุดจะไม่สมได้ยังไงฉันเข้าฉันดูดีแค่ไหนหล่อขนาดไหนหลิวมองไปที่ตัวเลขสองร้อยกว่ากิโลกรัมตาหายไปแล้วจะหล่อได้ยังไง ฉันไม่สนใจพวกชาวบ้านพวกนี้แล้วพูดกับพวกเขาก็ไม่รู้เรื่องอุ้มหลานหลานขึ้นรถฉันมันเกินไปแล้วนี่นาถึงกับไม่สนใจเพื่อนสมัยเด็กของตัวเองเลยใช่แล้วนี่เธอเลือกที่รักมักที่ชังหรือไงรีบเปิดประตูลงมาแนะนำเพื่อนๆของเธอให้เราหน่อยสิหนวดเธอนี่เก่งจริงๆเลยนะช่วยหางานให้เหล่าเตอลูกชายของฉันหน่อยได้ไหมคะแล้วก็ช่วยหาภรรยาให้เขาด้วยเลยนะคะลุงเลียวพ่อของฉันนะคะตอนนี้ยังไม่มีภรรยาเลยค่ะยังไงก็ต้องหาให้ได้ยางเยว่าสตาร์ทรถรถแล่นออกจากหมู่บ้านไปอย่างรวดเร็วสิบเอ็ดหันกลับไปมองหน้าตาของคนที่อยู่ข้างหลังซีดเผือดไปหมดบนพึมพำด่าทออยู่เรื่อยถ้าไม่ใช่คุณยายเขาก็คงยังคงอยู่ที่นี่ต่อไปเขาอาจจะไม่มีวันมาที่นี่อีกเลยอย่าเรียกพี่สาวเลยเรียกชื่อบ่ายนี้เทียนรุยเอนเตอร์เทนเมนต์ได้ไปที่สตูดิโอของจงเทงโดยเฉพาะเพื่อสอบถามความคืบหน้าพี่จงทำนองเพลงเป็นยังไงบ้างแล้วจางเติงหันหลังกลับมาแล้วพูดว่าทำนองเสร็จแล้วขอบคุณพี่จางครับผมขออนุญาตดูหน่อยได้ไหมครับจางเติงลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าที่จริงแล้วผมอยากจะบอกว่าคุณเป็นมือใหม่เนื้อร้องเพลงนี้ถึงแม้จะเขียนได้ดีแต่ก็ยากที่จะดังคุณเข้าใจความหมายของผมไหมครับโจคุณที่อยู่ข้างๆพยักหน้าเห็นด้วยแม้จะได้เพลงนี้ไปเธอก็ไม่ดังหรอกฉันรู้ว่าตอนนี้ในฐานะนักร้องหน้าใหม่มันยากที่จะประสบความสำเร็จแต่ฉันรักการเขียนเนื้อเพลงมากการแต่งเพลงถึงแม้จะมีคนฟังแค่คนเดียวฉันก็จะพยายามต่อไปจางเทิงพิงโซฟาอยู่ดีๆก็หันไปหาชีสือคุณลองเสนอราคาสิคะชีอียกหัวขึ้นอย่างตกใจถามด้วยความประหลาดใจว่าพี่จางหมายความว่ายังไงคะให้ฉันเสนอราคาอะไรล่ะคะก็ราคานี้ของเพลงนี้สิครับคุณสามารถขายเพลงนี้ให้ผมได้คุณเสนอราคาเท่าไหร่ก็ได้ครับชีอีเงียบไปครู่หนึ่งแล้วขอโทษพี่จางค่ะผมจะไม่ขายลิขสิทธิ์เพลงนี้นี่เป็นเพลงแรกที่ผมแต่งเองจางเทิงเพิ่มเป็นสองแสนผมซื้อเพลงนี้แล้วโจคุณหัวเราะแล้วพูดพี่ใหญ่จางจ่ายสองแสนซื้อเพลงต้นฉบับของนายหนึ่งเพลงนายยังเป็นมือใหม่เลยนายรวยแล้วนะเนี่ยซีอียิ้มแล้วตอบใช่ไหมครับฉันไม่เอาเงินนี้หรอกฉันจะไม่ขายเพลงของฉันสีหน้าของโจคุณเปลี่ยนไปเล็กน้อยและดูเย็นชาขึ้นอย่าไม่รู้จักดีรู้จักชั่วสิพี่จางซื้อเพลงของคุณน่าถือว่าให้เกียรติคุณแล้วสิบล้านหัวเราะเยาะออกมาถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องให้เกียรติขนาดนั้นหรอกเอาเนื้อเพลงมาให้ฉันก็พอส่วนทำนองของอาจารย์จางฉันไม่กล้ารบกวนหรอกจางเติ้งฮึ่มเสียงหนึ่งเธอจะไม่คิดจริงๆหรอกนะว่าแค่มีเพลงต้นฉบับก็จะดังได้ใช่ไหมล่ะฉันจะบอกสถานการณ์ปัจจุบันให้เธอฟังเธอไม่มีทีมงานบริหารที่ดีถึงปล่อยเพลงออกไปก็เงียบกริบยังไม่เท่ากับขายให้ฉันแล้วเอาเงินไปดีกว่าท่าทีแน่วแน่ขอบคุณฉันไม่ขายจางเผิงยังไม่ยอมแพ้พูดต่อว่าคิดว่าเงินน้อยไปหรือเปล่าสามแสนเป็นยังไงบ้างขอบคุณฉันไม่ขายทันทีที่พูดจบสีหน้าของจางเติ้งก็ยิ่งมืดมนลงไปอีกยื่นมือออกมาห้าแสนฉันจะใช้เงินห้าแสนซื้อเนื้อเพลงต้นฉบับนี้จากคุณโจคุณเตือนว่าชิอีพอเถอะถึงแม้คุณจะปล่อยเพลงนี้ออกไปก็ไม่ได้หมายความว่าจะหาเงินได้ครบห้าแสนชิอีลุกขึ้นยืนอาจารย์จางขอบคุณสำหรับคำชมแต่ไม่ว่าคุณจะให้เงินฉันเท่าไหร่กับเพลงนี้ฉันก็จะไม่ขายจางเติงคืนเนื้อเพลงให้ฉีสืออีใบหน้าซีดเผือกราวกับไฟดับฝันไปเถอะฉีสืออีก็ไม่โกรธถือเนื้อเพลงออกจากห้องประพันธ์โจคุณกระซิบเบาๆว่า มือใหม่ที่ไม่รู้จักดีรู้จักชั่วห้าแสนยังเอาไม่อยู่มันคิดว่าเพลงต้นฉบับง่ายๆนี่เองมีเนื้อเพลงก็พอแล้วจางเติงเยาะเย้ยถากถางโจคุณยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์พี่จางอย่าโกรธเลยเนื้อเพลงนั้นนายยังไม่ได้ท่องจำจนขึ้นใจเลยเหรอแล้วอย่างนั้นมันยังไงล่ะหรือว่าจะให้ฉันทั้งสองสบตากันจางเติงได้คำตอบในใจแล้วนายมาสายขนาดนี้ได้ยังไงลู่ซือเยเว่ขวางทางเขาไว้ใบหน้าที่งดงามสดใสมีรอยยิ้มสวมเสื้อคลุมขนนุ่มสีครีมดูคล้ายกับของเขาเหมือนชุดคู่รักหมายเลขสิบหยุดฝีเท้าช่วงนี้ยุ่งมากลู่ซือเยเว่พูดด้วยความกระตือรือร้นว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ฉันได้ยินมาว่าคุณจะทำเพลงต้นฉบับบางทีฉันอาจจะช่วยได้เพราะฉันก็เป็นอันดับหนึ่งจากการร้องและเต้นคุณไม่เชื่อในความสามารถของฉันเหรอสิบเอ็ดพยักหน้าแล้วพูดว่าแน่นอนว่าเชื่อลู่ซื่อเลอก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ของเขาเหมือนกันอายุมากกว่าเขาสามปีได้ที่หนึ่งจากการประกวดร้องเพลงและเต้นตอนที่เขาเพิ่งเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยก็ลู่ซื่อเยเว่ที่เป็นคนต้อนรับเขาเธอก็เป็นหนึ่งในรุ่นพี่สาวสวยชื่อดังของมหาวิทยาลัยปักกิ่งด้วยรุ่นพี่ครับไปกันเถอะไปที่ห้องทำงานของผมกันลู่ซื่อเลอดึงแขนเสื้อของฉีอีฉันช่วยคุณขอบคุณพี่สาวลู่เสวียแล้วลู่ซื่อเลอโบกมือฉีอีอย่าเกรงใจฉันขนาดนั้นเลยเราสองคนรู้จักกันมาหลายปีแล้วเรียกชื่อฉันก็ได้ฉีอีนั่งอยู่บนโซฟาลู่ซื่อเลอนั่งอยู่ข้างๆเขาเขาสวมเสื้อไหมพรมคอวีผมยาวตกอยู่บนไหล่มองจากมุมด้านหลังดูเหมือนทั้งสองคนจะนั่งแนบชิดกันลู่ซือเลอถามว่าคุณมีความสามารถมากขนาดนี้เขียนเนื้อเพลงได้ดีขนาดนี้ทำไมไม่เคยตีพิมพ์มาก่อนเงียบไปเลยก่อนหน้านี้เนื้อเพลงทั้งหมดฉันให้ไปกับความมืดมิดแต่ความมืดมิดกลับโด่งดังเขายังเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีใครรู้จักก่อนหน้านี้ยุ่งกับการเรียนไม่มีเวลาตอนนี้ก็ยังไม่สายคุณยังเด็กอยู่เลยลู่ซือเยเว่ถือคอมพิวเตอร์หาทำนองเพลงทั้งสองคนร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานจู่ๆใบหน้าของลู่ซือเยเว่ก็เอนไปบนแขนของซือซือดูเหมือนจะง่วงนอนซือซือชักแขนกลับง่วงนอนก็ไปพักผ่อนเถอะฉันไปก่อนแล้วตอนนี้ยังเช้าอยู่ซือซือเราไปเดินเล่นข้างนอกกันเถอะตอนนั้นเองที่หยางเยเว่ส่งข้อความมาที่บริษัทอืมหยางเยเว่ถามว่าทำอะไรลังเลอยู่ครึ่งวันหนึ่งพันล้านส่งข้อความไปแล้วค่ะกำลังแต่งเพลงกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานของหยางเยเว่เป็นผู้ชายส่วนของฉันเป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยผู้หญิงหยางเยเว่ส่งข้อความมาอีกแล้วฉันดูกล้องวงจรปิดแล้วหลานหลานอยู่บ้านรอฉันตลอดเลยฉันจะกลับไปเดี๋ยวนี้พี่ลู่เสวียเก็บโทรศัพท์คืนแล้วค่ะฉันขอตัวกลับก่อนนะคะมีธุระที่บ้านนิดหน่อยว่างครั้งหน้าค่อยมาด้วยกันใหม่นะกลับไปเถอะอย่าให้เสียเวลาเลย